ครับผมก่อนหนึ่งก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมวันนี้นะผมก็อย่างที่เห็นนะผมวันนี้เนี่ยผมอันนี้คือเส้นทางที่ผมมาหาหน่อนะผมนี่ครับสวนหน่ออ่าหน่อไม้ครับผมหน่อไม้จะอยู่ตรงนี้นะผมคลิปนี้ผมมาอัปเดตสถานที่ที่ผมมาทดลองจุดประทัดตลอดนะผม จุดลอตเตอรี่จุดอ่าซิมซิมดีแท็กวันทุคอทูมูฟต่างๆแล้วก็จุดหมีภูด้วยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมเช้านี้ผมบรรยากาศฝนตกมาเล็กน้อยก็จะมีหมอกแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาของอ่าบนดอยนะผมโอเคไปเดี๋ยวเรามาดูว่าผมเส้นทางค่อนข้างขรุขระนะฮะพี่น้องเนี่ยผมจุดนี้ครับผมอ่ามาหาหน่อนะครับผมใครยังไม่เคยดูครับผมคลิกไปที่ตัวไอที่ขึ้นน้ำบนนี้ได้เลยนะผมอ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็มาเรื่อยๆครับผมโอ้โห บรรยากาศเช้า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 แบบนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ โอ้โหหนาวนะเนี่ย <laughs> ก็เย็นนิดหน่อยนะฮะ เข้าฤดูหนาวแล้ว นี่ครับผมโอ้โหอันนี้คือในป่าเลยนะ เนี่ยเส้นทางนะผม ก็จะประมาณเนี้ย จะเป็นแบบนี้ครับผมโอ้เราไปสิ้นไม่ได้นะ เนี่ยฮะ นี่ไงโอ้โห ไกลอยู่นะผมออกห่างจากชุมชนมาไกลอยู่นะผมเนี่ยผม ที่ผมมาทดลองจุดประทัดอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพี่น้องจะได้ไปพร้อมๆกับผมด้วยกันนะฮะ ครับผมและนี่แหละครับผมก็เส้นทางที่ผมไปนี่ผมทดลองเอาไว้นี่สวนยางพารานะผมแต่อันนี้ไม่ใช่สวนยางพาราของหลานชายที่ผมมาบุ่งนะครับผมอันนี้ของคนอื่นนะฮะนี่ครับผมโอ้โหฝนตก ตอนนี้ กรีดยางกันแล้วนะครับผมพี่น้องอ่าชาวบ้านเขาเริ่มกรีดยางกันแล้วดูครับผมน้ำยางเต็มเลยนี่ฮะ นี่ครับผม เส้นทางก็จับประมาณนี้แหละนี่มีฝนอ่อยมาเล็กๆน้อยๆนะวันนี้ เช้านี้ครับผมเช้านี้ เนี่ยผมมาไกลอยู่นะ <laughs> และตรงนี้แหละครับผมเป็นจุดที่ผมทดลองตลอดนะฮะที่ผมมาจุดประทัดนะผมนี่ฮะโหมีภูของเรา นี่ไงหวยลอตเตอรี่เออเออหวยลอตเตอรี่ว่ะมันก็เหมือนกันนะฮะ ครับผมแล้วเนี่ยผมตรงจุดนี้แหละครับผมที่ผมอ่าใช้ในการทดลองตลอดเนาะที่ผมมาจุดประทัดนะผมนี่ฮะโอ้โหลอตเตอรี่ดูลอตเตอรี่ฮะ ซิมการ์ดครับผมซิมการ์ดนี่ฮะโอ้โหลอตเตอรี่ฮะไหน นี่ไง โอ้โหหนึ่งพฤศจิกายนนะฮะสองห้าหกหกหนึ่งเนาะ นี่ ก็ซีมครับผม อันนี้ไม่ใช่ซีมนะแต่เป็นแผ่นของมันอะซีมก็มีอยู่นะนี่ไงซีมอะเออเนี่ย เนี่ยเพราะว่าคลิปตอนที่ผมจุดประทัดนี่มันไม่เห็นชัดอะนะนี่ไง แบบเนี้ยมันมีอยู่นะ เออ โอ้โหเป็นขยะเลยอะครับ <laughs> แล้วตรงนั้นนะผมเป็นหมีภูของเรานั่นเองนะครับผมที่ผมมาเผานะฮะนี่หมีภูตอนนี้ขาเป็นสองท่อนแบบนี้ละ <laughs> นี่ครับผมอ่า แบบเนี้ย อันนี้ส่วนหัว โอ้อันนี้คือถ้าใครผ่านไปมานี่ตรงคืนนี้บอกเลยว่าหลอนนะฮะ <laughs> โอเคเนี่ยผมเราบรรยากาศอ่าข้างหลังทะเลหมอกนิดหน่อย ตรงนี้ โอ้โหเออ นี่ ก้อนหินผมคิดว่าต้องเปลี่ยนแล้วล่ะดูดิจุดอ่าเนี่ยก้อนหินที่ผมไว้ทดลองจุดประทัดตลอดเลย ตอนนี้ขึ้นขึ้นไอ้ตัวนั้นแล้วเนี่ย เพราะว่าผมเอาไอ้นี่ไงหมีภูมาจุกก็เลยมันขึ้นแบบนี้ละเดี๋ยวผมต้องเอาไปเปลี่ยนโยนทิ้งแล้วก็หา ตัวอื่นๆแทนแล้วกัน เนี่ยผมอันนี้ผมไม่ได้ทิ้งไว้นะอันนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะผมก็เลยนะครับผมนี่สวนยาง พ่อแม่ผม ตอนนี้เป็น ในป่าไม่เป็นไรครับผมเป็นในป่าเนาะก็อันนี้ไงผมออกห่างจากชุมชนมาเยอะอยู่นะนี่ไง โห ตรงนู้นจะมีมะม่วงป่าอยู่นะ ช่วงนี้มันไม่ขึ้นว่ะไม่งั้นนี่เดี๋ยวผมไปลุยแล้วล่ะเนี่ยทะเลหมอกครับผมเช้าๆบรรยากาศแบบนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับผม คลิปนี้ผมพามาอัปเดตสถานที่ผมมาจุดประทัดทดลองเฉยๆนะผมก็จะประมาณเนี้ยโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ารอดูกันเลยนะผมว่าจะเป็นคลิปอะไรนะผมแล้วคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ